ค่ะสำหรับ tutorial นี้ก็เป็นเรื่องของการ transition หรือการเปลี่ยนนะคะฉากต่างๆอะไรเงี้ยด้วยลักษณะเทคนิคควันใช่ไหมโดยปกติก็มีหลายวิธีจริงๆมันก็มี plug-in หรืออะไรที่เราสามารถเอามาปรับใช้ได้แต่เกิดทำเองใช่ไหมคะก็หาลักษณะวิดีโอที่พื้นหลังเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีลักษณะของเหมือนการเปลี่ยนฉากที่เป็นหยดน้ำหรือควันก็ตามนะคะที่มีลักษณะเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนนะคะเช่นสีขาวสีหรือในที่นี้วิดีโอนี้อยู่ใน pexels.com นะคะลองหาคำว่า ink drop ดูนะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอวิดีโอตัวนี้นะคะก็เป็นลักษณะควันแบบนี้นะลงมาอย่างเงี้ยก็ถามเคยเห็นในหนังเกาหลีใช่ไหมจะมีลักษณะวิดีโออย่างเงี้ยที่แบบการเปลี่ยนฉากที่ปุ๊บแล้วก็เป็นรูป title ตัวละครหรืออะไรก็ว่าไปอยู่ข้างในใช่ไหมคราวนี้สังเกตสีด้านหลังเห็นไหมเป็นพื้นดำตัวควันเป็นสีเหลืองกับสีแดงใช่ไหมค่อนข้างมีความขาวอยู่นะอย่างเงี้ยใช้ได้จะเห็นได้ชัดเจนนะคะเราก็ไปที่ AE นะคะแล้วเราก็ไปเอาตัววิดีโอนี้นะคะใส่เข้าไปใน Library นะคะสิ่งที่เราต้องการคือ1วิดีโอที่เป็นลักษณะเป็นควันอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็อันที่2คือวิดีโอที่เป็นลักษณะแบบก็แล้วแต่เป็นตัว title หรือเป็นอะไรก็ได้นะคะเป็นลักษณะนั้นนะคราวนี้ก็ใส่ทั้งสองอันลงไปในไทม์ไลน์เหมือนเดิมนะคะมันก็จะเกิดลืมกดนั่นแหละโอเค composition อย่าลืมต้องสร้าง composition ด้วยนะคะคราวนี้ก็เดี๋ยวนะโอเคเป็น AVI ทั้งคู่แล้วก็ตัวควันซ้อนไว้ข้างบนนะคือถ้าเกิดกด space bar นะเดี๋ยวกด0มันก็จะเล่นไปก็สังเกตว่าอันนี้ไม่ใช่ real time นะคะก็จะเป็นควันค่อยๆมาอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้ถามว่าเรามาดูกันนะว่าต้องเลือกคำสั่งอะไรต่อตรงนี้นะคำสั่งตรงนี้นะคะถ้าเรามาดูตรงนี้สังเกตนะคะ layer แรกตัวนี้นะก็คือตัว Product ใช่ไหมคะก็คือตัวเมื่อกี้ก็คือเป็นตัววิดีโอของคนเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วเราก็เอาตัวลักษณะควันไว้ด้านบนใช่ไหมคราวนี้ต่อไปที่เราต้องทำเราง่ายมากเลยตรงเนี้ยเราก็มาเลือกตรงนี้นะคะเห็นใน Track Matte ไหมถ้าเกิดคุณหาไม่เจอนะคะสมมติว่าหาไม่เจอปกติแล้วถ้าเกิดหาตรง Track Matte ไม่เจอใช่ไหมให้กดตรงนี้นะคะ Track Matte ตรงนี้ Toggle Switches Mode นะคะแล้วตรงวิดีโอตรงนี้นะคะลักษณะของวิดีโอ Product เมื่อกี้ที่เป็นลักษณะการเล่นสเก็ตบอร์ดก็ขึ้นมาตรงนี้ให้ใส่Luma Matte เข้าไปค่ะนะคะหลังจากนั้นแต่ก็เดี๋ยวนะคะ โอเค ก็จะเห็นว่า วิดีโอเริ่มเปลี่ยนไปละ ดูนะ ลอง preview ดูก็จะเห็นว่าลักษณะวิดีโอค่อยๆขึ้นมา ช้าๆ แต่นี้เนื่องจากวิดีโอมันค่อนข้างแบบ เห็นไหมคะ ก็ค่อยๆขึ้นมาอย่างนี้ ใช่ไหม ก็เป็นวิธีการเท่ๆอย่างหนึ่งในการสมมติว่าเราจะทำ title หนังหรืออะไรก็ตามใช่ไหม หรือ trailer อะไรเงี้ย ขึ้นมาก็จะมาอย่างเท่ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าลักษณะของตัวควันหรือน้ำหมึกมันมีลักษณะที่แบบว่าโอเคไม่เต็มเฟรมใช่ไหมคะ สิ่งที่เราทำได้อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทำลักษณะการขยาย นะ ก็คือสเกลจำได้ไหมคำสั่ง transform ธรรมดานี่แหละ ก็คือหักหัวนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราซูมให้ดู เราก็หักหัวลูกศรลงมาใช่ไหมคะ ใน transform ตัวนี้ จะมีคำว่า scale ก็กดนาฬิกาอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ อาจจะเพิ่ม ขึ้นเป็นสักแล้วแต่ความ อะไรล่ะ แล้วแต่ขอบนะ สมมติครูเพิ่มเป็นสัก140อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ประมาณนี้ ก็สังเกตว่าก็จะคุม ทั้งตัววิดีโออย่างนี้นะคะ คราวนี้ เราลองเล่นดูอีกทีนึง ภาพก็อันนี้ก็จะค่อนข้าง คืองี้ตราบใดที่ภาพมีความ ตัวลักษณะของควันน่ะ มีลักษณะขาวดำชัดเจนนะคะ ก็จะทำให้วิดีโอมีความชัดมากขึ้นนะ ก็แล้วแต่ตัว ลักษณะของ ควันตัวข้างบนนี้ อันนี้มันจะค่อนข้างเห็นได้ยากนิดนึง เดี๋ยวขอซูมอินนิดนึงนะคะ เห็นไหมเขาคนขึ้นมา คราวนี้ สังเกตนิดนึง ตรงนี้มีปุ่มใช่ไหมคะ ก็คือเป็นพื้นหลังของตัว ถ้าเกิดเรากดไปใช่ไหม พื้นหลังก็จะเป็นลักษณะที่โอเค เห็นได้ชัดเจนสีดำ ก็คือเป็นสีตาม composition ที่เราตั้งไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดเรามองเห็นอะไรไม่ชัดปุ๊บ เราอยากเห็นให้เป็นตั้งค่าเป็น transparency ตัวนี้ก็ได้ พอดีอันนี้คอมพิวเตอร์ครูค่อนข้างช้านะคะ ก็เลยแบบว่าโอเคมันไม่ใช่ real time นะ ต้อง render ออกมาอีกทีนึง แต่ก็เห็นลักษณะใช่ไหม มันเป็นลักษณะที่แบบมีวิดีโอซ้อนกับควันขึ้นมา สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆของ AE ที่สามารถทำอะไรให้แบบวาวซ่าได้ โอเค ขอบคุณมากค่ะ